បងអាប្រាស់ថាអញរត់ចេញពីដប់ថាអញខ្លាចបន្លាថាអញគិតទៅមុខអញទៅរួយកបេះខនឹងមកបកអង្កែបទៅដប់ខ្លែងជីថាតងលើបាក់ស្អែបខនឹងវាផ្លែនតនខែរងាបាត់ខនឹងមកបកអង្កែបវាហាក់តែជាដាក់មិនទីលីងមិនទីកទីមសអត់ទៅប្រហុកចេញពីក្លច្រាំអង្កែបតបាល់អុយល្អបកបកបកអង្កែបជនដៃសបកបកបកអង្កែបអុយជាវាល្អតាក់បាល់បែករឹមរកតបាល់
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ช่อง YouTube AST เสาปูนซีเมนต์ที่มีช่องบล็อก สำหรับเดินระบบไฟฟ้านี่ครับ วันนี้มาทำส้อมโกยฟางให้ลูกค้าครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ครับ สั่งมา1ชิ้น เป็นรุ่นสีงามครับ ก็เชื่อมเสร็จแล้วก็เหลือทำสีครับผมไม่พี่น้อง เหลือทำสีเบามากครับ ผมใช้เหล็ก PCY ในการทำมาดูกล้องหน้าแล้วกันครับผมไม่พี่น้อง นี่ครับผมก็เชื่อมดัดเสร็จสับเรียบร้อยครับเหล็ก PCY 7 มิลครับสวยงามมากครับ เป็นเหล็กสปริงครับผมแม่พี่น้องนี่ครับ บีบไปเลย บีบไปเลยพี่น้องแล้วก็คืนตัว นี่ครับ เป็นเหล็กสปริงครับ บีบแล้วคืนตัวครับ ไม่เหมือนเหล็กปลอกทั่วไป เหล็กปลอกทั่วไปนี่บีบไม่จะไม่คืนตัวครับ จะขดงอไปเลยครับ อันนี้เป็นเหล็กสปริงครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเหล็กสปริง นี่ครับเหล็กสปริงมีชุดนี้ครับนี่ครับหมดแล้วหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ผมขอแบ่งมาจาก พี่เขามาอีกทีหนึ่งถ้าหมดแล้วหมดเลยครับ ก็คงจะได้ลูกค้าใครสั่งก่อนได้ก่อนนี่ครับ อันนี้เป็นสินค้าตัวอย่างครับทำ เป็นสินค้าตัวอย่างนี่ครับ ใส่ด้าม เป็นไม้สนนอกครับ ไม้สนนอกสวยงามมาก ทนทานด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ก็ในราคา ตัวนี้สีงามอยู่ที่ประมาณ380 บาทบวกค่าส่งด้วยอีก50 บาทครับ รวมเป็น430 บาทครับนี่ครับจริงๆค่าส่งครับส่งครั้งหนึ่งเนี่ยหมดประมาณ100กว่าบาทครับประมาณ110 บาท120 บาท รวมกล่องรวมส่งไปแล้วครับ แต่ว่าผมเอากับลูกค้าแค่50 บาทก็ช่วยกันครับคนละครึ่งครับ คนละครึ่งครับช่วยคนละครึ่ง นี่ครับก็เลยมารีวิว นี่ครับลูกค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สั่ง1ชิ้นครับนี่ครับน่าจะพี่เขาน่าจะทำฟาร์มวัว ส่วนด้านปลายนี่ครับ เจียแหลมครับเจียแหลมเพื่อที่จะ เวลาสอด <coughs> ตักโกยหญ้าโกยฟาง ตักฟงตักฟาง ขึ้นรถคงรถเข็นรถไถให้มันง่ายครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องเหลือทำสีครับนี่ครับ นี่ครับเหลือทำสีอย่างเดียวแล้วก็ส่ง ตอนแรกนัดพี่เขาจะส่งในวันอังคารนี้แต่ว่าอันนี้มันเสร็จก่อนครับ เชื่อมตั้งแต่เช้าเพิ่งเสร็จกับเที่ยงครึ่งวันครับนี่ครับได้ชิ้นเดียวครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็เครื่องไม้เครื่องมือยัง มีจำกัดครับยังมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พอ ก็ใช้ handmade เอาครับนี่ครับ สวยงามครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับก็สอดสามารถ สอดด้ามเข้าไปเลยครับนี่ครับสอดด้ามเข้าไปเลยครับด้ามกันประมาณนิ้วนี่ครับ1 นิ้วกว่าๆตัวนี้ก็ มีรูเจาะรูให้เวลาสอดด้ามไปก็ตีตะปูก็ได้ครับตีตะปูก็ได้ครับ ตัวนี้ก็เหล็กค้ำครับค้ำไม่ให้โยกซ้ายขวาไม่ให้หัก นี่ครับสวยงามครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับสวยงามมากนี่ โอ้ย้อนแสงนิดนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะดูฝั่งนี้แล้วกัน นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สวยงามใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับติดต่อมาทางข้อความอุ๊ชิตับใน YouTube ก็ได้หรือในเพจก็ได้ครับ หรือไม่ก็ใน YouTube ใน YouTube ก็ได้ครับนี่ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับนี่ครับ ก็ จะเข้ามาทาง ID Line ก็ได้ครับ ID Line ก็Honda LS 125ครับ HONDA LS 125ครับก็ add ไลน์เข้ามาเลยเป็น ID Line ครับผมพี่น้องโอเคครับผม ก็วันนี้มารีวิวเดี๋ยวผมจะไปทำสีแล้วก็จะไปส่งให้ลูกค้าทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆครับที่ไว้วางใจค่ายอุ๊ชิตับครับส้อมโกยฟางที่แข็งที่สุดในโลก <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมไปทำสีแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនវណូសារ៉ា នៅរូសូសិនរៀនណា ប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាប់ពាក្យសិនគ្រប់រៀន ខមាត់យូសិនទនមាន ដែលខែនងយួចា។